แต่วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องของเยียวยาเฉพาะ2โครงการพอ
คือ
โครงการคนละครึ่ง
กับ
กับโครงการเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
สองโครงการนี้ใช้เงินเป็นแสนแสนล้านเชียวนะ
2 โครงการ2ปีใช่ไหม2ปีใช่ไหมพี่โอ 320,590 ล้านบาท
คนละครึ่งนี่ปาไป 234,000 ล้าน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือบัตรคนจนที่ถือเนี่ยอัดเงินเข้าไปแล้วเนี่ย 86,090 ล้านบาทว่าตอนเลือกตั้งคงมีคนไปโฆษณา แล้วก็หาเสียงว่าถ้าไม่เลือกเรา จะไม่ได้นี่จะไม่มีโครงการนู้นให้เชื่อเถอะครับเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วจะยกเลิกเรื่อง30 บาทอะไรไม่ได้เนี่ยไม่ว่าใครมาเชื่อผมนะครับมีแน่นอนครับประชานิยมอย่างที่บอกก็คือเหมือนกับยาเสพติด ประชานิยมคือยาเสพติดก็คือว่าไม่มีทางลดลงมีแต่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้น โอกาสที่นักการเมืองจะเลิกโครงการเหล่านี้ยากครับพายุเศรษฐกิจที่เราจะเผชิญเนี่ยหลักๆเศรษฐกิจโลกถดถอยเศรษฐกิจทั้งโลกนะไม่ใช่สหรัฐยุโรปอย่างเดียวจีนก็เหมือนพี่โอพูดกำลังเผชิญเรื่องของฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์
ครับ
อัตราเงินเฟ้อก็คือค่าครองชีพตรงนี้เป็นไง พุ่งทั่วโลก
นี่กระเป๋านี่ไม่มีอยู่แล้วนะเนี่ยมีเศษเหรียญนะเนี่ย
ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเป็นได้ทั้งบวกและลบ
ใช่ครับ
ทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่การบริหารจัดการแต่ต้องรับมือวางแผนว่าค่าเงินบาทที่เหมาะสมของเราควรเท่าไหร่
ครับ
ค่าเงินบาทอ่อนก็ส่งเสริมนักท่องเที่ยวมาแต่คนออกข้างนอกลำบากเป็นหนี้ก็ลำบากซื้อของก็ลำบาก ก็แล้วแต่ประเมิน
ครับ
รายได้ต่างประเทศของไทยตอนนี้ทรุดเราขาดดุลนะเพราะเนี่ยภาคบริการเราไม่ได้แล้วท่องเที่ยว
ภาคบริการตอนนี้เริ่มกระเตื้องขึ้นแต่ว่ายังไม่เท่าเดิมในขณะเดียวกันเรามีปัญหาว่าด้วยเรื่องหนึ่ง
เลย
คือเรานำเข้าสินค้าโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยมากที่สุดและวัตถุดิบนำมาในการผลิตมันก็เยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเจอภาวะ
ขาด
ขาดดุล
ดุลกับส่วนต่างดอกเบี้ยที่กับต่างประเทศมันห่างเนี่ยคือเป็นเหตุผลสำคัญที่ค่าเงินบาทเราอ่อนเพราะต้องประเมินรายได้เข้าประเทศกับแก๊ปของดอกเบี้ย
ใช่ ครับ ถ้าสหรัฐอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ที่เฟดขึ้นพรวดเดียวสมมุติ 0.75 นะส่วนต่างบ้านเรากับของอเมริกานะมัน 2% กว่านะพี่วี
โอ้โห น้ำไหลลงจากสู่ที่ต่ำ
คุณทำไปเล่นไป
ผลตอบแทนดอกเบี้ยขึ้นมาที่สูง
คุณไปที่สูง
เพราะฉะนั้นค่าเงินบาทก็อยู่การบริหารจัดการว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับแต่ที่น่าห่วงปัญหาใหญ่ที่ต้องเรื่องระยะยาวคือโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็บอกปัญหาของเราปัญหาที่โครงสร้าง
ครับ
ประสิทธิภาพขีดแข่งขันเนี่ยถดถอยลงหลาย sector แต่วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องของเยียวยาเฉพาะ2โครงการพอ
คือ
โครงการคนละครึ่ง
กับ
กับโครงการเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
สองโครงการนี้ใช้เงินเป็นแสนแสนล้านเชียวนะ
2 โครงการ2ปีใช่ไหม2ปีใช่ไหมพี่โอ 320,590 ล้านบาท
คนละครึ่งนี่ปาไป 234,000 ล้าน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือบัตรคนจนที่ถือเนี่ยอัดเงินเข้าไปแล้วเนี่ย 86,090 ล้านบาท
นี่ชาวบ้านเขาถามบอกว่ารัฐบาลหน้าจะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะลดแจกเบี้ยคนแก่ดูแลคนชราเปล่า
ผมว่าตอนเลือกตั้งคงมีคนไปโฆษณา แล้วก็หาเสียงว่าถ้าไม่เลือกเรา จะไม่ได้นี่จะไม่มีโครงการนู้นให้เชื่อเถอะครับเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วจะยกเลิกเรื่อง30 บาทอะไรไม่ได้เนี่ยไม่ว่าใครมาเชื่อผมนะครับมีแน่นอนครับประชานิยมอย่างที่บอกก็คือเหมือนกับยาเสพติด ประชานิยมคือยาเสพติดก็คือว่าไม่มีทางลดลงมีแต่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้น โอกาสที่นักการเมืองจะเลิกโครงการเหล่านี้ยากครับ
โครงการที่รัฐบาลทำในระยะที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นนโยบายเติมเงินด่วนไปในกระเป๋าเพื่อเพิ่มกำลังซื้อในประเทศ
พี่โอดูตามเฟสต่างๆของ2โครงการแล้วกันนะคนละครึ่งเฟสหนึ่งอนุมัติอะไร
30,000 ล้าน
มาฟังบัตรคนจนนะ
เท่าไหร่
29,000ครอบคลุมบุคคลเนี่ยคนจำนวนคนเนี่ย 13.76 ล้านคน
ใครจะทิ้งล่ะเฮ้อ สำคัญคือจะทำให้คนเหล่านั้นมั่นใจได้อย่างไร ตรงนี้แหละครับและยั่งยืนแค่ไหน
เฟส 2คนละครึ่ง
เฟส2คนละครึ่ง 22,500 กว่าล้านบาท
เฟส2บัตรคน
ไปนี่พี่วีไปทะลุ15 ล้านคนนะ
ครบเป้าหมาย15 ล้านคน บัตรคนจน 26,635 ครอบคลุม13 ล้านคนเหมือนกัน
โอ้โห
เห็นยัง13 ล้านคนยืนตัวเลข13อยู่
นี่บรรเทาเยียวยาค่าครองชีพทั้งสิ้นครับ
อันนี้ 2เฟสเฟสที่3
เฟสที่3นี่ อนุมัติวงเงินเนี่ยนี่บรรเทาค่าครองชีพอีกเหมือนเดิม 80,000 รวม
42,000
แล้วก็เพิ่มอีก 42,000 รอบนี้รวมก็ไป
เป็นแสน
120,000 ล้าน
cover คน
กลุ่มคนเป้าหมายทะลุไป28 ล้านคนอ่ะ
โอ้โห บัตรคนจนโอ้หลายรอบเลย4 ครั้งในเฟสนี้นะปี64นะ 28,885 ยัง13 ล้านคนอยู่13 ล้านคนได้ซ้ำได้เพิ่ม
พูดง่ายๆคือกลุ่มคนแก่ที่วัยชราที่เราดูแลตอนนี้ 13.6 ล้านคน ได้
เฟส 4
เฟส 4ทะลุไปอีก34,000 กว่าล้านดูแลคนทั้งหมด29 ล้านคนครับ
โอ้29 ล้านคนนะได้ประโยชน์นะ
เรียกว่าคนละครึ่งเนี่ยดึงเงินในกระเป๋าคนมาร่วมจ่ายกับรัฐบาลเพื่อหมุนในระบบเศรษฐกิจอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรพี่วีเป็นแนวคิดทางหลักเศรษฐศาสตร์ที่ทั้งโลกหันมามองไทยว่าทำได้จังได
คือเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยยังมีเงินออมแต่เก็บไปข้างไว้เพราะไม่มั่นใจในอนาคต
ครับ
แต่โครงการเราครึ่งคือดึงเงินจากกระเป๋ามาช่วยกันคนละครึ่งแล้วมาออกนะครับแล้วก็ในเฟสนี้คนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็พันกว่าล้านอีกนะ
ถูก ได้เท่าไหร่
9,000 กว่าล้าน13 ล้านคนอีก
แสดงว่ากลุ่มนั้นมั่นคงมากที่ 3.13.4 ถึง 13.6
แล้วก็เฟส5 ซึ่งครม.อนุมัติเมื่อวันอังคาร
เฟส 5 ปัจจุบันนี้แหละ
2 โครงการนี้แหละ
ล้วงเงินในกระเป๋าของประชาชนมาร่วมกันสร้างกำลังซื้อในประเทศ 21,200 ล้าน ดูแลคนทั้งหลายคุณรู้ไหมรอบนี้กะว่ากลุ่มเป้าหมายจะใช้ด้วยนะ
ครับ
ใช้จ่ายร่วมกันกับรัฐบาล26.5 ล้านคนครับ
5 เฟสของ คนละครึ่งเนี่ยนับรวมๆเกี่ยวข้องกับคน100 ล้านคน อาจจะมีคนได้ซ้ำได้ซ้ำแต่แล้วแต่ว่าเกี่ยวข้อง cover คน100 ล้านคนเมื่อกี้
พี่วีช่วยขนาดนี้แล้วทำไมคะแนนไม่มาล่ะ
<laughs> มันเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ใช่มันมีเยอะ มีหลายเรื่อง
มีหลายเรื่อง
ไม่ใช่เรื่องปัญหาเศรษฐกิจเองปัญหาเรื่องของกระแสปัญหาเรื่องความชอบธรรมโอ้เยอะแยะทางการเมืองมันมีตัวแปรเยอะ
ต้องบอกว่าการเยียวยาเศรษฐกิจผ่านระบบการจ่ายเงินถึงตัวและดึงเขามามีส่วนร่วมในการสร้างกำลังซื้อทำได้ดีแต่เยียวยาแค่นี้พอไหมสำหรับพายุเศรษฐกิจ
ถ้าดูข้างหน้าปีนี้ยังเผาหลอกปีหน้าเผาจริงเพราะฉะนั้นไม่ว่ารัฐบาลไหนรัฐบาลลุงตู่ยังอยู่หรือว่าอยู่สมัยหน้าหรือว่ารัฐบาลอื่นแล้วแต่สิ่งเหล่านี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องเตรียมนโยบายรับมือครับ